สวัสดีค่ะ และขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Mindful Manifest นะคะ เคยรู้สึกไหมคะว่า ชีวิตในแต่ละวันของเราเหมือนกำลังเล่นเกมชักเย่อที่ไม่มีวันจบสิ้น ด้านหนึ่ง เรากำลังออกแรงดึงเชือกเส้นหนึ่งเข้ามาหาตัวอย่างสุดกำลัง บนเชือกเส้นนั้น ผูกติดไว้ด้วยทุกสิ่งที่เราปรารถนา ความสำเร็จคำชื่นชม ความสุขสบาย หรือความสัมพันธ์ในฝัน และในขณะเดียวกัน เราก็กำลังใช้เท้าอีกข้าง ยันกำแพงหนักๆ อีกฝั่งหนึ่งไว้สุดชีวิต กำแพงนั้นคือทุกสิ่งที่เราไม่ต้องการคำวิจารณ์ ความล้มเหลว ความรู้สึกไม่มั่นคง หรือสถานการณ์ที่น่าหงุดหงิดใจ การต้องออกแรงทั้ง ดึง และผลัก อยู่ตลอดเวลา มันเหนื่อยใช่ไหมคะ เกมชักเย่อที่ไม่มีวันจบสิ้นนี้ คือต้นตอของความเหนื่อยล้าทางใจที่เราเผชิญอยู่ทุกวันค่ะ ในทางพุทธปัญญา ท่านได้เรียกพลังงานสองขั้วนี้ว่า กามฉันทะ คือพลังแห่งการดึงเข้า หรือความอยาก และพยาบาท คือพลังแห่งการผลักออก หรือความไม่พอใจ วันนี้เราจะไม่ได้มาเรียนรู้วิธีดึงให้แรงขึ้น หรือผลักให้ไกลขึ้น แต่เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะปล่อยเชือก และละมือออกจากกำแพง เพื่อกลับคืนสู่ความสงบที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงกันค่ะ เรามาทำความรู้จักกับพลังฝั่งดึงเข้ากันก่อนนะคะ กามฉันทะ หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายในยุคนี้ ก็คือ ความอยากที่ไม่สิ้นสุดค่ะ มันคือความปรารถนาในความสุขผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 มันคือเสียงกระซิบในหัวที่บอกเราว่า ถ้าได้กินเค้กชิ้นนั้นเราจะมีความสุข ถ้าได้ซื้อเสื้อตัวใหม่เราจะรู้สึกดีขึ้น ขอถ่ายโซเชียลมีเดียอีก 5 นาที แล้วค่อยกลับไปทำงาน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดบาปนะคะ แต่กับดักของมันอยู่ตรงที่ ความสุขที่ได้มานั้นมันอยู่เพียงชั่วคราวค่ะ พอกินเค้กหมด ความสุขก็จบลง แล้วความอยากครั้งใหม่ก็เกิดขึ้น พอได้เสื้อตัวใหม่มา ความตื่นเต้นก็หายไป แล้วเราก็อยากได้ตัวต่อไป มันคือลู่วิ่งที่เราต้องวิ่งไล่ตามความสุขไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีวันสิ้นสุด มันบดบังศักยภาพในการ manifest ของเราอย่างไร เพราะมันคือตัวขโมยพลังโฟกัสค่ะ พลังงานและสมาธิอันมีค่าของเราที่ควรจะถูกนำไปใช้สร้างสรรค์เป้าหมายระยะยาว กลับถูกใช้ไปกับไล่ตามความสุขเล็กๆ น้อยๆ เฉพาะหน้าจนหมดสิ้น เรากลายเป็นทาสของสิ่งเร้าภายนอก แทนที่จะเป็นนายของโลกภายในตัวเอง ทางออกคืออะไร คือการหยุดและตั้งคำถามอย่างมีสติค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความอยากมันพุ่งขึ้นมา แทนที่จะทำตามทันทีโดยอัตโนมัติ ให้ลองทำ3ขั้นตอนนี้ค่ะ 1. หยุดหายใจเข้าลึกๆ 1 ครั้ง แค่หยุดจริงๆ 2. ตั้งคำถาม ถามตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า ความรู้สึกอะไรที่อยู่ภายใต้ความอยากนี้ เรารู้สึกเบื่อ เหงา หรือเครียดอยู่หรือเปล่า 3. เฝ้าดู ลองเฝ้าดูความรู้สึกอยากในร่างกาย มันรู้สึกอย่างไร มันปั่นป่วนตรงไหน แค่เฝ้าดู เหมือนเรากำลังดูก้อนเมฆโดยไม่ต้องทำอะไร แล้วคุณจะพบว่า พอมันถูกเห็น พลังของมันจะค่อยๆลดลงเอง ทีนี้เรามาดูพลังฝั่งผลักออกกันบ้างค่ะ พยาบาทในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความอาฆาตแค้นรุนแรงเสมอไปนะคะ แต่มันครอบคลุมถึงพลังงานแห่งการต่อต้านทั้งหมด มันคือความหงุดหงิดเล็กๆ น้อยๆ เวลาอินเทอร์เน็ตช้า คือความไม่พอใจเพื่อนร่วมงาน คือการบ่นว่าอากาศร้อน คือการย้อนกลับไปคิดถึงคำพูดของใครบางคนที่ทำให้เราเจ็บใจ มันคือความพยายามที่จะผลักไสทุกสิ่งที่เราไม่ชอบให้ออกไปจากชีวิต มันบดบังศักยภาพในการ manifest ของเราอย่างไร เพราะมันคือยาพิษที่ลดระดับพลังงานของเราค่ะ มีคำกล่าวว่า การโกรธก็เหมือนกับดื่มยาพิษ แล้วหวังว่าให้คนอื่นตาย คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือตัวเราเอง เมื่อจิตใจของเราสั่นสะเทือนด้วยพลังงานแห่งการต่อต้าน และความขุ่นมัว เราก็จะไม่สามารถอยู่ในสภาวะของการอนุญาต และการเปิดรับ ซึ่งเป็นหัวใจของการ manifest ได้เลย เรากำลังปิดประตูใส่โอกาสดีๆ โดยไม่รู้ตัว ทางออกคืออะไร คือการรับรู้และมอบความเมตตาค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความไม่พอใจมันเกิดขึ้น แทนที่จะจมลงไปกับมัน หรือระเบิดมันออกไป ให้ลองทำ3ขั้นตอนนี้ค่ะ 1. รับรู้แค่ยอมรับกับตัวเองเบาๆในใจว่า โอเค ตอนนี้ความโกรธกำลังเกิดขึ้น การยอมรับคือการหยุดเติมเชื้อไฟ 2. ทำให้อ่อนโยน ลองวางมือบนหัวใจ หายใจเข้าไปในบริเวณนั้น แล้วลองผ่อนคลายร่างกายส่วนที่กำลังเกร็งอยู่ เช่น หัวคิ้ว หรือขากรรไกร 3. มอบความเมตตาให้ตัวเองก่อน พูดกับตัวเองในใจว่า ขอให้ฉันเป็นสุข ขอให้ฉันพ้นจากความทุกข์ใจนี้เถิด เราไม่สามารถมอบความเมตตาให้ใครได้ หากใจเรายังขาดแคลน เมื่อใจเราสงบลงจากความเมตตาต่อตนเองแล้ว เราจึงจะมีปัญญาในการจัดการกับสถานการณ์ภายนอกต่อไป ความอยากและความไม่พอใจ แท้จริงแล้วคือเหรียญสองด้านของสิ่งเดียวกัน นั่นคือการไม่ยอมรับปัจจุบันขณะ เราทุกข์เพราะเราอยากให้ปัจจุบันเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่แบบที่เป็นอยู่ อิสรภาพที่แท้จริง จึงไม่ได้มาจากการได้ทุกสิ่งที่อยาก และกำจัดทุกสิ่งที่ไม่ต้องการได้สำเร็จ แต่อิสรภาพที่แท้จริงเกิดขึ้นในช่องว่างที่เราสามารถเลือกที่จะปล่อยเชือก และละมือออกจากกำแพง แล้วกลับมายืนอย่างสงบนิ่ง ณ ปัจจุบันขณะค่ะ ดิฉันขอฝากคำคมปิดท้าย เพื่อเป็นแสงนำทางให้คุณนะคะ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการไขว่คว้าสิ่งที่รัก และผลักไสสิ่งที่ชัง แต่เกิดจากการเรียนรู้ที่จะรักในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ในสัปดาห์นี้ คุณสังเกตเห็นพลังงานฝั่งไหนในใจตัวเองบ่อยกว่ากันคะ การดึงเข้าของความอยาก หรือการผลักออกของความไม่พอใจ มาแบ่งปันการค้นพบของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ และถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้วิธีวางอาวุธในเกมชักเย่อนี้ เพื่อกลับคืนสู่ความสงบที่แท้จริง กดติดตามช่อง Mindful Manifest และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดบทเรียนต่อไปของเรา ในวิดีโอหน้า เราจะมาพูดคุยถึง สู้กับความขี้เกียจและความหดหู่ ด้วยการขยับกายและใจ แล้วพบกันค่ะ